พี่มิงปล่อยตายต่อหน้าต่อตาเลยอะพี่
ฮะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
หนูเรียกพี่มิงพี่มิงแบบ
อืม
เดี๋ยวไปย้อนดูก่อนอัดคลิปไปอยู่เดี๋ยวจะไปดูก่อน
ตรงไหนอะ
นี่เนี่ยดักตรงเนี้ยดักตรงป่า
โอเคครับตรงปลา อืม มันเป็นมุมซ้าย
แมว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  แมวแมวแมว แมว
I'm recalling a teammate.
โทษโทษโทษ
หนูว่าพี่มี พี่มีแล้วก็ไม่หือไม่อือหนูก็เลยเมียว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 
Thanks.
ไม่เห็นจริงๆใจพี่กำลังจดจ่อกับพี่90อย่างเดียวเลย
ชุบเลยนะพี่หนูชุบเลย พี่ตรงสามแยกมีนะ
ทำแยกอีกแล้ว เหรอ
Watch out!
ว้าวเต็มเลย
Watch out!
พี่ล่วงล่วงล่วง แมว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 
Their vehicle is smoking!
สามแยกตัวหนึ่งพี่
พี่มิงพี่มิงปลากระเบนมาล่วงพี่
อืม
Watch out!
เหลือบ้านไหนพี่
Watch out!
เฮ้ยหลังมา พี่มิง หลังมาพี่
Watch out!
อยู่ในบ้านพี่ชั้นสอง
ยิงอยู่ไหนวะเนี่ย
Help!
แมว มันมาแล้วแมว มันมาแล้ว แมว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 
Help!
อื
เสาชุบเสาชุบ
มันเรียกฉันลูกเต็มยิงเฉยๆนะ
Don't give up.
ถ้าทำไมมีชีวิตสอง
Your teammates can still recall you.
ทำไมมีสองชีวิตกันนะ
นัด
ฮะ มันจะไปยังไงนี่
ขี่กระเบนไปเลย
กำลังไปครับ
แมวแมวแมวมาข้างหลังมา
เฮ้ยพี่ปลากระเบนไม่ไป
โอ้โห เฮ้ยข้างหน้าก็มีน่ะพันยาไว้ ข้างหน้าบอทเปล่าวะ
น่าจะคนนะพี่ผมขี่ผ่านมาโดนยิงเนี่ย
โอ้โหพี่ หน้าหลังซ้ายขวาเลยอะพี่มิง
Help!
จริงปะ
I'm recalling a teammate.
ของแค่อุ้ยข้างหลังมีคนดรอป
โอ้โหมีคนลงเห็นไหม
ข้างหลังข้างหลังไปคิว
Thanks.
ลุมข้างหลังก่อน ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเสาชุบเนี่ย
โอเคพี่
ตรงไหนนะมานัดมั้งหน่อย
โอเคพี่
Watch out!
พี่หลังนี่
แถวนี้พี่
แต่ว่าตรงหนูมีปลากระเบนไม่เป็นไรทิ้งหนูเลยหนูเกิดได้เยอะ
เออมากระเบนมาแล้ว ตรงไหนวะ
เกิด
ตรงนี้เลยพี่
Watch out!
ได้อยู่
Watch out!
ตรงนี้เลย
มองไม่เห็นตัวอยู่ไหนอะ
พี่มีอีกตัวบน เขา
Watch out!
หลังหินเลย มีบ้างวะ
Help! Mark the location.
แม่ ไม่ทัน
กระแบนกระแบนกระแบน
มันยิงมันไม่
ไปด้วยไปด้วย
ยิงไม่ทันเลยเมื่อกี้
ไปด้วย
กระเบงให้อยู่บนเขา
พี่มิ้งแต่เราจะแตกนะ โอ้โหปลากระเบนถีบแถบการ์ดพี่ พี่หลงยิงช่วยบนหลังคาหนูเลยพี่ น็อกใช่ไหมพี่มิง ไม่มีมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
Marked a vehicle.
ไม่มีปืนฉีดน้ำอ่ะ พี่มิงอีกเลยตัวนะ
Watch out!
ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอพี่มิง แมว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 
แมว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 อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
โหเชี่ย
มันคมอะไรขนาดนั้นนะ
เออ พี่ยิงหนูปั๊มยังพี่ คมจัดเลยหนูไม่มีปืนยิงน้ำอ่ะ พี่มาอยู่ตรงไหนอ่ะ สวยครับ
ตายเลยครับ
ตายเร็วตายเร็วอุ้ยตายเร็ว ขออนุญาตเปลี่ยนกฎผู้ชม อ้าว
เอ้า
Victory belongs to us.